มีสับปะรดด้วยจ้าในสวนป่าเรา อันนี้ชมพู่ค่ะชมพู่ดกดก เต็มเลยจากข้างบน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ มีต้นเผือกด้วย นี่เลยจ้าเตาอบของเรา เรา จะตัดไม้มาใส่เตาเนี่ยค่ะ ไม่ต้องซื้อถ่าน อันนี้ก็ทำมาแล้วก็มีค่ะ ทำไปเรื่อยๆพอเตาว่างเราก็ เตาว่างคนว่างก็เอาไม้ใส่เตาเหมือนเดิม มะเขือก็เป็นเป็นลูกแล้ว พริกก็ดกดก นี่ไง ลูกผักหวานของเราก็มี แต่แต่ไม่เยอะเหมือนข้างนอก นี่เลยจ้า ลูกผักหวาน อ๋อ เราโหข้างบนเยอะเหมือนกันค่ะ เริ่มสุกแล้ว มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวแม่ติ๋มซูมให้ดู แดดมันส่องค่ะในสวนป่า ข้างบนเยอะเลย ถ้าเราไม่เอาปลูกก็เอามาต้มกินได้ค่ะ เสียงเสียงนกกาเหว่า อยู่ในสวนป่า ร่มรื่นค่ะ หน้า ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน แต่ในสวนป่ามันก็เย็นสบายดี คลิปนี้แม่ติ๋มก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า